สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง เครื่องอ่านค่าความเป็นกรดเบสจากสีของกระดาษ Universal Indicator
สำหรับผู้พิการทางสายตาค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ในการอ่านค่าความเป็นกรดเบสจากสีของกระดาษ Universal Indicator เราจะนำสีของกระดาษ Universal นะคะ มาจุ่มกับสารและนำมาเทียบกับสีมาตรฐาน ซึ่งปัญหามันจะอยู่ที่ว่า แต่ละคนนะคะมีการมองเห็นสีที่คลาดเคลื่อน มองเห็นสีที่แตกต่างกัน และสำหรับผู้พิการทางสายตา เช่น ตาบอดสี ตาบอดนะคะ ก็จะไม่สามารถแยกแยะกับสีมาตรฐานได้ อย่างเช่นตอนที่พวกหนูทำแลบนะคะ ก็จะมีเพื่อนที่ไม่สามารถแยกแยะสีมาตรฐานได้ พวกเราจึงมีแนวคิดประดิษฐ์เครื่องอ่านค่าความเป็นกรดเบสจากสีของกระดาษ Universal Indicator สำหรับผู้พิการทางสายตา เพื่อนำมาแก้ปัญหาการมองเห็นสีที่คลาดเคลื่อน และสำหรับผู้พิการทางสายตาให้มีความเท่าเทียมสามารถแยกสีมาตรฐานได้ค่ะ จุดประสงค์ 1. เพื่อสร้างเครื่องอ่านค่าความเป็นกรดเบสจากสีของกระดาษ Universal Indicator สำหรับผู้พิการทางสายตา 2. เพื่อหาประสิทธิภาพของเครื่องอ่านค่าความเป็นกรดเบสจากสีของกระดาษ Universal Indicator สำหรับผู้พิการทางสายตาที่เราสร้างขึ้น 3. เพื่อหาค่าความเป็นกรดเบสออกมาในรูปแบบของตัวเลขและเสียงค่ะ สมมุติฐาน เครื่องอ่านค่าความเป็นกรดเบสจากสีของกระดาษ Universal Indicator สำหรับผู้พิการทางสายตา สามารถอ่านค่าสีของกรดเบสออกมาในรูปแบบของตัวเลข 1-14 และเสียง 1-14 ได้ค่ะ
สำหรับส่วนประกอบของเครื่องก็คือ สวิตช์สำหรับใช้เปิดปิด เซ็นเซอร์สำหรับอ่านค่าสี จอแสดงผล LCD ปุ่มปรับระดับเสียง ลำโพง ปุ่ม calibrate เครื่อง รูสำหรับเสียบชาร์จไปยังแบตเตอรี่ วิธีการใช้งานก็คือ เราจะต้องเปิดเครื่องขึ้นมาก่อน จากนั้นนำกระดาษ Universal Indicator มาใส่ในช่องสำหรับอ่านค่า ในที่นี้เราจะใช้ที่ค่า pH 2 นะคะ ใส่ลงไปที่เซ็นเซอร์ รอให้เครื่องอ่านค่าออกมา ได้ pH 2 ค่ะ เป็นค่าที่ถูกต้องค่ะ สำหรับเครื่องนี้เราได้ทำการทดสอบมามากถึง 10 ครั้ง ซึ่งเครื่องนี้จะมีความแม่นยำมากถึง 96.29% ค่ะ นับว่ามีความแม่นยำมากค่ะ
จากเครื่องปัจจุบันนะคะ เครื่องนี้นะคะ จะแสดงค่าออกมาเป็นอนาล็อก จากเครื่องนี้ค่ะจะแสดงค่าออกมาเป็นตัวเลขแล้วก็เสียงนะคะ ต่างจากตัวต้นแบบ 2 อย่างนี้นะคะ ก็คือตัวต้นแบบ 2 ตัวนี้นะคะ จะแสดงได้แค่ตัวเลขค่ะ ไม่มีเสียงค่ะ สำหรับการทดสอบประสิทธิภาพของเรานะคะ เราทดสอบโดย ทดสอบจากสีของกระดาษ Universal Indicator แล้วก็ ค่า pH มาตรฐานจากสารละลาย pH 4 ค่ะ จากที่เราทดสอบนะคะ เราพบว่าเครื่องของเราเนี่ย สามารถวัดค่าได้ตรง แล้วก็มี ประสิทธิภาพนะคะมากกว่า 95% ค่ะ เราจึงบอกได้ว่าเครื่องของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการใช้งานค่ะ ประโยชน์นะคะ 1 นะคะ ก็คือจะสามารถช่วยผู้พิการทางสายตาในการอ่านค่า pH ค่ะ 2 นะคะ เราสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ทางฟิสิกส์ เคมี และก็เทคโนโลยีค่ะ 3 นะคะ จะเป็นการเพิ่มมูลค่าของตัวเครื่องนะคะ 4 นะคะ ก็จะเป็นการต่อยอด ในการวิเคราะห์โรคหรือต่อยอดในด้านการบอกความชื้น การบอกค่าฝุ่น หรือบอกอุณหภูมิค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ